The International Lawyer เพราะกฎหมายระหว่างประเทศไม่ใช่เรื่องไกลตัว มารู้จักกฎหมายระหว่างประเทศผ่านนักกฎหมายระหว่างประเทศ พวกเขาทำอะไร พูดอะไร คิดยังไง แล้วคุณจะไม่เพียงเข้าใจกฎหมายระหว่างประเทศมากขึ้น แต่จะรักนักกฎหมายระหว่างประเทศแน่นอน
สวัสดีครับ พบกับรายการ The International Lawyer ผมนายต้นนทีอนันทขาน นักศึกษาฝึกงานชั้นปีที่ 4 ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ คณะมนุษยศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษ สาขาภาษาเพื่ออาชีพนานาชาติ กำลังฝึกงานอยู่ในกรมสนธิสัญญาและกฎหมายของกระทรวงการต่างประเทศ ตั้งแต่วันที่ 4 มกราคม จนถึงวันที่ 12 เมษายนครับ
และดิฉัน นางสาวสุพิชา ม่วงศรี นักศึกษาฝึกงาน ชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ คณะสังคมศาสตร์ ภาควิชารัฐศาสตร์ เอกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ กำลังฝึกงานอยู่ในกรมสนธิสัญญาและกฎหมาย กระทรวงการต่างประเทศ ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 28 เมษายนค่ะ วันนี้พวกเราจะพาคุณผู้ฟังทุกท่าน มารู้จักกับพี่ๆ คณะทำงานวิทยุสราญรมย์ในกองพัฒนางานกฎหมายระหว่างประเทศค่ะ ต่อไปนะคะจะให้พวกพี่ๆได้แนะนำตัวกันค่ะ
สวัสดีพี่ๆคณะทำงานทุกคนนะครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ชื่อณัฐชาติอุไรรงค์นะครับ เป็นนักการทูตปฏิบัติการนะครับ ปัจจุบันก็สังกัดกองพัฒนางานกฎหมายระหว่างประเทศนะครับ กรมสนธิสัญญาและกฎหมายครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่อณัฐนันท์ อินทรสุภานะครับ เป็นเจ้าหน้าที่บริหารโครงการกองพัฒนากฎหมายระหว่างประเทศครับ
สวัสดีค่ะพี่ชื่ออาภัชยากรเกษมรพัฒสอนนะคะ เป็นนักวิจัยสังกัดกองพัฒนางานกฎหมายระหว่างประเทศค่ะ
สวัสดีครับ พี่ตัวครับ คณรบ ชัยสิทธิ์ครับ เป็นเจ้าหน้าที่บริหารโครงการกองพัฒนางานกฎหมายระหว่างประเทศครับ
เอาละครับทุกท่าน เรามาทำความรู้จักกับพี่นัทเพิ่มกันดีกว่าครับ อยากจะทราบว่าพี่นัทเรียนจบอะไรมาครับ
ครับ พี่ก็จบปริญญาตรีนะครับนิติศาสตร์บัณฑิตนะครับ จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับผม ครับสำหรับในส่วนที่พี่เรียนมานะครับ ก็จะเป็นปริญญาตรีทางด้านกฎหมายนะครับ ก็สำหรับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยเราก็จะไม่ได้มีการแบ่งเป็น major ก็คือไม่ได้มีการ แยกสายเป็นเอกอะไรนะครับ แต่ว่าก็สามารถเรียนเป็นใบประกาศนียบัตรในสาขาที่ตัวเองสนใจได้นะครับ แต่ว่าสำหรับพี่เองเนี่ยก็คือเป็นนิติศาสตร์ทั่วไปนะครับ ก็สมัยเรียนก็เรียนกฎหมายปกติ ก็เรียนกฎหมายระหว่างประเทศด้วยเป็นส่วนหนึ่งของวิชาเรียนนะครับ แล้วก็นอกจากการเรียนในห้องเรียนทั่วไปเนี่ยครับพี่ก็ได้มีโอกาส ทำกิจกรรม ก็กิจกรรมที่พี่ทำนะครับ ก็จะมีทั้งที่เป็นการแข่งขันว่าความสารจำลองนะครับ ก็เป็นการแข่งขันให้เราเนี่ยนักศึกษาเนี่ยสวมบททนายความมาว่าความแข่งกันเป็นภาษาไทยบ้างเป็นภาษาอังกฤษบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่รายการนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีกิจกรรมที่เป็นการประชุม จำลองนะครับของอาเซียนนะครับอาเซียนModel Meeting นะครับพี่ก็มีโอกาสได้เข้าร่วมครับ ก็เป็นการจัดกิจกรรมที่ประเทศ ฟิลิปปินส์นะครับพี่ก็ได้ไปเข้าร่วมครับผม
เป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจมากเลยนะครับเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ครับต่อไปก็จะเป็นพี่ฝ้ายนะครับพี่ฝ้ายจบจากที่ไหนมาครับ
ค่ะพี่จบ นิติศาสตร์นะคะจาก มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ส่วนปริญญาโทนะคะพี่จบ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะนิติศาสตร์พี่ก็ เรียนสาขากฎหมายระหว่างประเทศ วิทยานิพนธ์ที่ทำก็มีความสนใจในเรื่องของการค้าระหว่างประเทศก็เลยเลือกทำในเรื่องของ WTO ก็มีโอกาสได้มาเป็นนักวิจัยที่นี่ก็ได้ใช้ความรู้ตอนสมัยที่เรียนนะเรื่องการค้าระหว่างประเทศค่ะ
ต่อไปนะคะให้พี่แบงค์ได้มาพูดถึงมหาวิทยาลัยที่พี่แบงค์ได้ศึกษามาค่ะ
ครับคือพี่อะครับจบมาจาก วิศวกรรมการบินนะครับของสถาบันการบินพลเรือนอันนั้นเป็นใบแรกพอใบของปริญญาตรีนะครับแล้วก็ใบที่สองเป็นรัฐศาสตร์จากรามคำแหงอะครับแต่ว่าที่พี่มาทำงานที่กรมสนธิสัญญาเนี่ยครับคืออย่างแรกคือพี่ก็สนใจใน ตัวของเรื่องระหว่างประเทศด้วยถึงแม้ว่าพี่จะไม่ได้จบกฎหมายมานะครับแต่ว่าที่พี่สนใจในตำแหน่งนี้นะครับเพราะว่า พี่มองว่าเรื่องระหว่างประเทศนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วมันก็เกี่ยวข้องกับตัวเรา ถึงอย่างไรอะครับพี่ตอนเรียนรัฐศาสตร์อะครับมันก็มีวิชากฎหมายอยู่ด้วย พี่ก็ได้พี่ก็ได้เรียนมาในเบื้องต้นนะครับ
พี่แบงค์ครับมีเหตุผลอะไรไหมครับที่พี่เปลี่ยนจากการเลือกเรียนการบินพลเรือนใช่ไหมครับ
ครับ
มาเป็นรัฐศาสตร์แล้วก็เข้ามาอยู่ใน กระทรวงการต่างประเทศได้
อ๋อคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าหนึ่งในความฝันของพี่อะครับคืออยากเป็นนักการทูตและคิดว่าการที่จะผลักดันให้ตัวเองเข้ามาได้อะครับคืออย่างน้อยก็เข้ามาทำงานในกระทรวงการต่างประเทศอะครับ
อืมขอบคุณครับ
ค่ะคนต่อไปนะคะเป็นพี่ตัวค่ะอยากให้พี่ตัวได้เล่าถึงประวัติการศึกษาค่ะ
ครับผมพี่เนี่ยจบการศึกษาระดับปริญญาตรีเนาะจากคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พี่เรียนจบมาได้ประมาณ2ปีแล้วเนาะแล้วก็ถ้าพูดถึงตอนสมัยเรียนเนี่ยจริงๆที่ปอตรีที่คณะนิติศาสตร์จุฬาเนี่ยมันจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือเราสามารถเลือกเรียนในสาขาที่เรามีความชอบและสนใจได้ตอนนั้นเนี่ยพี่เลือกเป็นสาขาวิชากฎหมายมหาชนซึ่งหลักๆเนี่ยกฎหมายมหาชนก็จะเกี่ยวข้องกับ พวกตัวกฎหมายรัฐธรรมนูญกฎหมายปกครองกฎหมายที่ใช้เกี่ยวกับพวกสถาบันการเมืองต่างๆ แล้วก็ตามความตั้งใจแรกเริ่มเดิมทีของพี่พี่ต้องการที่จะเป็นอาจารย์ คือตั้งใจเรียนจบปตรีแล้วอาจจะหางานทำในหน่วยงานรัฐแล้วก็ อาจจะหาทุนไปเรียนต่อโทต่อเอกแล้วก็กลับมาเป็นอาจารย์สอนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยครับ ทีนี้เนี่ย ถามว่า จุดยึดโยงที่ทำให้ตัดสินใจมาเกี่ยวข้องกับด้านการต่างประเทศหรือกระทรวงต่างประเทศคืออะไร จริงๆต้องบอกอย่างนี้ว่าสมัยเรียนเนี่ยพี่ก็มีความชอบและความสนใจหลายอย่าง พี่เคยเป็นกองบรรณาธิการวารสารระพีพัฒนศักดิ์ที่จุฬาเคยเป็นสมาชิกสภานิสิตจุฬานี่คือกิจกรรมหลักๆที่พี่ทำนะจริงๆก็หลายอย่างมากแล้วก็ จากความชอบส่วนตัวเนี่ยอาจจะด้วยไลฟ์สไตล์พี่ด้วยพี่เป็นคนชอบเรื่องเกี่ยวกับพวกแบบ วัฒนธรรมเรื่องของภาษาเรื่องของปรัชญาอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของแบบการต่างประเทศอะไรเงี้ยเป็นความสนใจ เพิ่มเติมของพี่ส่วนหนึ่งทีนี้เนี่ยก็มันก็เป็นเหมือนแบบ inner เนาะแล้วก็ตอนสมัยเราเรียนเนี่ยแม้ว่าเราจะเรียนสาขามหาชนมาเนี่ย แต่มันจะมีหน่วยกิตที่เหลืออยู่ในช่วงแบบปีท้ายๆอย่างเงี้ยพี่ตัดสินใจลงเรียนแต่กฎหมายระหว่างประเทศเลยแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยตัวที่พี่ รู้สึกว่า ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้เอามาใช้เลยก็คือกฎหมายเศรษฐกิจระหว่างประเทศ Inter Econ ซึ่งพอจบมาแล้วเนี่ยตอนแรกก็ยังไม่ได้เห็นตรงนี้เท่าไหร่แต่พอมาทำงานที่กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยแล้วมาลงในกองพัฒนางานกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยกลายเป็นว่าวิชานี้กลายเป็นวิชาหลักที่พี่ได้เอาความรู้ที่พี่ได้เรียนมาใช้ทำงานจนถึงทุกวันนี้ครับ
พี่นัทครับก่อนที่พี่จะเข้ามาทำงานในกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยพี่มีประสบการณ์การทำงานมาก่อนหรือเปล่าครับ
ก็มีครับ ก่อนหน้านี้พี่ก็ได้มีโอกาสทำงานเป็นทนายความมาประมาณ2ปีเนาะก่อนที่จะเข้ากระทรวงก็เป็นงานที่สนุกแล้วก็มีความท้าทายมากๆจริงๆ สำหรับพี่เนี่ยแก่นในการทำงานเป็นทนายเนี่ยมันคือค่อนข้างคล้ายกับการเป็นนักการทูตนะมันคือการที่เรา ทำหน้าที่เป็นผู้แทนของลูกความนะแล้วก็ปกป้องผลประโยชน์ของลูกความซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับการที่นักการทูตแล้วเนี่ย ทำหน้าที่เป็นผู้แทนของประเทศไทยแล้วก็ปกป้องผลประโยชน์ของประเทศไทยเพราะงั้นเนี่ยตอนที่พี่เปลี่ยนสายจากงานทนายความกฎหมายเต็มตัวเนี่ย มาทำงานเป็นนักการทูตแต่ก็สังกัดอยู่ในกรมของที่ทำงานเรื่องกฎหมายเนี่ย พี่คิดว่า คติหรือความเชื่อในตัวเองของพี่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนไปก็ยังคง มองว่างานนี้ก็ยังทำเพื่อแบบรักษาผลประโยชน์ของชาติแล้วก็ได้มีโอกาสทำหน้าที่เป็นผู้แทนของชาติ เหมือนเดิมแต่ว่าเพียงแค่ในรายละเอียดที่ต่างออกไปเพราะว่างานทุกวันนี้ของพี่ก็จะเป็นงานเจรจา FTA แล้วก็ให้ความเห็นเกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวกับ FTA เนาะก็จะมีความ โอเคอ่ะมันก็ดูในด้านกฎหมายด้วยแต่ว่าเราเองก็จะต้อง ไม่ lost sight ของ การเมืองระหว่างประเทศหรือว่า ประเด็นด้านเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องไปอะไรเงี้ยก็มีความ รอบด้านมากขึ้นนะพี่คิดว่า
ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วการที่มาเข้ามาทำงานที่กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยพี่รู้สึก ยังไงบ้างครับมีความรู้สึกยังไงบ้างเกี่ยวกับกระทรวงหรือว่าเกี่ยวกับงานที่พี่ทำอยู่ตอนนี้
ก็รู้สึกว่ากำลังอยู่ในยุคสมัยที่ FTA เนี่ยมีความสำคัญมากๆใน ในด้านระหว่างประเทศ ก็มีความ active มากๆหลายๆกรอบก็มีการเปิดการเจรจาหรือว่าสิ่งที่เคยมีการเจรจากันแล้วก็เริ่มมีการอัปเกรดเจรจากันใหม่อะไรเงี้ยก็เป็นยุคสมัยที่มีความท้าทายแล้วก็รู้สึกว่า โชคดีในทางหนึ่งรู้สึกว่าโชคดีจังที่ได้อยู่ในยุคนี้ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของมันแล้วก็งานที่เข้ามาทำเนี่ยรู้สึกว่า รู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราเจอในประเด็นที่เราไม่เคยทำมาก่อน เป็นประเด็นกฎหมายใหม่ๆแล้วก็ ต้องคิดเกี่ยวกับศาสตร์อื่นเยอะเหมือนกัน ด้วยแล้วก็กฎหมายที่ทำเนี่ยมันไม่ใช่แค่กฎหมายแบบ international trade law เพียวๆแล้วมาต้องไปดูประเด็นกฎหมายระหว่างประเทศอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็ตอบโจทย์แล้วก็สนุก ตอบความสนุกของตัวเองมากๆ
ครับยินดีด้วยนะครับ
ต่อไปนะคะอยากให้พี่แบงค์เล่าถึงประสบการณ์ในการทำงานรวมไปถึงเรื่องที่ประทับใจในการทำงานค่ะ
ครับคือพี่อะครับตอนที่เพิ่งเข้ามาที่เนี่ยครับ อันแรกที่ประทับใจมากเลยนะครับก็คือความตั้งใจของทุกคนที่ทำงานที่นี่นะครับทุกคน ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งนักการทูตหรือว่าใครก็ตามอะที่ว่าทำงานอยู่ในตรงเนี้ยครับเขาตั้งใจมากในการที่จะทำเพื่อประเทศไทยอันนั้นเป็นสิ่งที่พี่รู้สึกดีมากเลยนะครับ แล้วก็รู้สึกแบบ เขาเรียกว่าเป็นการแบบเห็นว่าเฮ้ย ประเทศไทยเรากำลังเดินไปข้างหน้า โดยที่มีคนมีเจ้าหน้าที่ที่เขาตั้งใจทำงานตรงเนี้ยครับเป็นคนผลักดันอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ก็รู้สึกดีมากครับ
ค่ะในส่วนหน้าที่การทำงานของพี่แบงค์นะคะพี่แบงค์มีหน้าที่ที่รับผิดชอบอะไรบ้างคะ
คือของพี่นะครับตอนนี้ที่ดูแลอยู่อะครับก็จะมีเรื่องหมู่ประจำชาติเรื่องศาลประจำอนุญาโตตุลาการเรื่องการเลือกตั้งของผู้พิพากษา ICJ อะไรประมาณนี้นะครับ
ถึงคิวต่อไปครับคิวพี่ตัวพี่ตัวมีหน้าที่ในการรับผิดชอบในการทำงานที่นี่อย่างไรบ้างครับและอยากจะทราบว่ามีส่วนไหนนะครับในการทำงานหรือว่าในสถานที่ที่กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยที่พี่ประทับใจบ้าง
งั้นเริ่มจากว่าตอนนี้พี่ทำอะไรก่อนแล้วกันเนาะตอนนี้ครับจริงๆแล้วพี่กับแบงก์อ่ะเราก็ตำแหน่งเดียวกันเราคือเป็นเจ้าหน้าที่บริหารโครงการอยู่ที่กอง04แต่หน้าที่หลักๆของพี่เนี่ยพี่จะดูแลในเรื่องของฝ่ายกฎหมายการค้า ซึ่งองค์กรระหว่างประเทศที่เขาดูแลกฎหมายการค้าหลักๆเนี่ยก็คืออย่างเช่นของอังซีทราวหรือคณะกรรมาธิการสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายการค้าระหว่างประเทศ อังซีทราวเนี่ยจะมีการประชุมตลอดทั้งปีครับแล้วก็เขาจะแบ่งออกเป็นคณะทำงานต่างๆในด้านต่างๆแล้วก็จะมีการประชุมแบบ แทบจะทุกเดือนล่ะทีนี้เนี่ยเขาก็จะมีหนังสือมาพี่ก็จะต้องคอยรับหนังสือตรงนั้นนะมายกร่างแล้วก็ทำการเชิญประชุมหน่วยงานต่างๆในประเทศไทยที่เขามีความเกี่ยวข้องหรือดูแลกับเรื่องกฎหมายการค้าตรงเนี้ยในการเข้าร่วมประชุมกับทาง UNCTRAD ไม่ว่าจะแบบออนไลน์หรือเดินทางไปต่างประเทศนะครับ มี นอกจากเรื่องตรงนี้แล้วจริงๆก็มีเรื่องขององค์กรอื่นๆหรือประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องแล้วก็ นอกจากในด้าน academic พี่ก็มีงานที่ในส่วนที่พี่ทำที่เป็นงานโลจิสติกและพี่เองก็ชอบด้วยก็คือในส่วนของพวกการจัดเสวนาต่างๆอย่างเช่นDTLA Lunch Talk ซึ่งเป็น งานเสวนาความรู้เกี่ยวกับกฎหมายระหว่างประเทศที่ทางพี่ๆนักการทูตเนี่ยของแต่ละกองในกรมสนธิสัญญาและกฎหมายเนี่ย ทุกๆวันศุกร์ของทุกอาทิตย์นะครับเราก็จะมาเหมือนแบบแบ่งปันหรือแชร์องค์ความรู้ที่ได้จากการทำงานเนี่ยมาให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในกรม ได้เรียนรู้กัน ทีนี้เนี่ยเมื่อกี้ที่น้องถามว่าความประทับใจในการทำงานของพี่ ตั้งแต่มาทำงานที่กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยพี่ประทับใจตรงไหนที่สุดก็ครับเชื่อมโยงจากคำตอบเมื่อกี้เลยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ทำงานมาเนี่ย ใช่พี่เป็นนักกฎหมายแต่พี่เนี่ยเป็นคนที่มีความสุขกับการที่ได้ทำงานที่มีความหลากหลายกฎหมายเนี่ยมันคือสิ่งที่เราเรียนสิ่งที่เราจบมาถ้าเราได้ทำตรงสายเราได้ใช้ความรู้ของเราเนี่ยโอเคมันถือว่า fulfill เป็น achievement ของพี่แล้วแต่ว่าส่วนที่ทำให้พี่รู้สึกว่าพี่สนุกสนานไปกับมันอ่ะคือพี่ก็เป็นคนแบบชอบทำอะไรแบบจิปาถะเนาะอะไรอย่างเงี้ยพี่ชอบงานที่เหมือนเราได้ทำให้คนอื่นอ่ะรู้สึกมีความสุขจากเนื้องานที่เราทำหรือได้แบบ จะเรียกว่าเป็นการบริการอย่างหนึ่งไหมก็ลองฟังดูก็คืออย่างเช่นอย่าง Lunch Talk อย่างเงี้ยเนี้ยเป็นงานหนึ่งเลยที่ตอนแรกเนี่ยพี่เป็นคนดูแลโดยตรงแม้ว่าตอนเนี้ยงานมันจะถูกเปลี่ยนไปที่แบงค์แล้วแต่ว่าพี่ก็มีส่วนในการแบบช่วย support สนับสนุนตรงนี้นะครับทุกๆอาทิตย์เนี่ยการจัดเสวนาแน่นอนที่สุดโดยหลักน้องๆลองนึกซิว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างในการจัดเสวนาหนึ่งเลยคือ guest speaker คือคนที่จะมาพูดบรรยายใช่ไหมครับสองคือหัวข้อโครงในการบรรยายอะไรต่างๆสองอย่างเนี้ย พี่ว่ายังไม่ยากเท่ากับการทำให้ผู้เข้ามาร่วมการประชุมเกิดความประทับใจและรู้สึกว่าอยากที่จะมา หนึ่งในนั้นเลยคือเรื่องของอาหาร หลายคนอาจจะนึกไม่ออกคุณเชื่อไหมว่าเรื่องอาหารเรื่องเดียวทำให้เรา รู้สึกว่า เป็นกำไรชีวิตหรือเป็นความสุขอย่างหนึ่งที่เราได้มาทำงานที่นี่ถามว่าทำไมมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พี่เลือกจัดอาหาร สำหรับการประชุมแล้วก็ปรากฏว่าพี่ได้รับเสียงตอบรับจากผู้เข้าร่วมการประชุมได้เป็นอย่างดีมีพี่ๆหลายๆท่านนักการทูตก็ ให้ข้อคิดกับพี่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่การจัดอาหารเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนเป็นงานที่มันเล็กๆน้อยๆมากๆแต่เชื่อหรือไม่ว่างานตรงนี้มันเป็นพื้นฐานสำคัญอย่างหนึ่งของการเป็นนักการทูตที่ดีเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าถ้าเราสามารถรับผิดชอบในงานสเกลระดับนี้ได้ดีแม้กระทั่งเรื่องอาหารเนี่ยซึ่ง วันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะต้องไปเจองานใหญ่กว่านี้หรืองานอื่นๆที่เราจะอาจจะต้องต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองหรือผู้มาเยือนเนี่ย แล้วการทำให้เขาเกิดความประทับใจแม้สิ่งเล็กๆน้อยๆพวกนี้มันแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในรายละเอียดซึ่งพี่ก็รู้สึกว่ามันเป็นกำลังใจที่ดีแล้วก็เป็นความสุขที่พี่รู้สึกว่า ทำงานที่เนี่ยมันสนุก มันแบบว่ามัน นั่นแหละมันตอบโจทย์มันแบบ มันเป็นกำไรชีวิตของพี่อะนะที่พี่ได้อยู่ที่นี่ใช่ก็ประมาณนี้ก่อนละกัน
โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม สุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะจากกันไป อยากจะให้พี่ๆนะครับฝากอะไรถึงท่านผู้ฟังนิดหนึ่ง
ครับก็เริ่มจากพี่ก่อนนะครับก็ ด้วยความที่ในกองพัฒนางานกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยครับงานสาขาหลักอันนึงของกองเราก็คือการเจรจา FTA เนาะครับแต่ว่า FTA เนี่ยจะไม่เป็นประโยชน์เลยถ้าเกิดว่าไม่มีใครรู้ว่ามันสามารถใช้งานยังไงหรือว่าสามารถใช้งานได้มีช่องทางในการใช้งานอยู่เนี่ยนะครับก็หวังว่า รายการวิทยุสราญรมย์เนี่ยครับจะเป็นช่องทางหนึ่งที่ เผยแพร่ให้ทุกๆท่านได้รับทราบต่อไปนะครับว่าเรามีงานเจรจา FTA อยู่แล้วก็จะมีFTA อีกมากมายอีกหลายฉบับต่อไปในอนาคตที่เป็นช่องทางให้กับคนไทยทุกคนสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้ครับ
พี่แบงค์ครับอยากจะฝากอะไรไหมครับ
ก็อยากจะฝากถึงท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะว่าขอให้ติดตามรายการวิทยุสราญรมย์นะครับ พวกเราตั้งใจทำกันมาก แล้วก็รายการนี้จะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะครับที่ทำให้ท่านเข้าใจว่า กระทรวงการต่างประเทศโดยเฉพาะกรมสนธิสัญญาเราทำงานกันยังไง และอนาคตข้างหน้าเราจะไปในทิศทางไหนนะครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ มาถึงพี่คณะทำงานคนสุดท้ายของวันนี้นะคะ พี่ตัวค่ะ มีอะไรอยากฝากถึงท่านผู้ฟังไหมคะ
โอเค ก็สำหรับรายการ The International Lawyer แล้วก็ วิทยุสราญรมย์นะครับ สิ่งที่พี่อยากจะฝากก็คือว่า ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า โดยเฉพาะผู้ฟังที่เป็นน้องๆเยาวชน พี่พูดอย่างนี้ว่าพี่เองอ่ะถ้าไม่มีวิทยุสราญรมย์เนี่ย พี่ก็อาจจะมาไม่ถึงจุดนี้ ฟังแล้วอาจดูเวอร์ แต่จะเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยรายการวิทยุสราญรมย์เนี่ยพี่ กับรายการกับวิทยุเนี่ยมีความผูกพันกัน มาตั้งแต่สมัยพี่เด็กๆ ตอนเด็กๆเนี่ยเวลาพี่เดินทางเข้ากรุงเทพอะไรต่างๆ แล้วเวลาเปิดวิทยุเนาะอะไรเงี้ยคุณพ่อก็จะชอบแบบเปิดวิทยุเปิดรายการอะไรต่างๆให้พี่ฟังบางทีก็เป็นสถานีวิทยุจุฬาบ้างบางทีก็เป็นเนี่ยช่องสราญรมย์บ้าง ซึ่ง พี่คิดว่านี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆที่ทำให้พี่รู้สึกว่าพี่มีความผูกพันแล้วก็พี่ก็มีความชอบในแบบเรื่องการต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาพของกระทรวงการต่างประเทศ พี่รู้สึกว่าช่องทางนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่ง ที่น้องๆเยาวชนหรือใครก็ตามแต่ที่สนใจในด้านการต่างประเทศหรือ อยากจะลองมาสอบเป็นนักการทูตอยากจะลองเข้ามาทำงานที่กระทรวงการต่างประเทศเนี่ย วิทยุสราญรมย์จะเป็นหนึ่งในช่องทางที่ทำให้น้องเนี่ย เชื่อถือได้และสามารถที่จะนำเอาประสบการณ์ข้อคิดหรือความรู้ต่างๆที่ได้จากทุกคนที่เข้ามาแชร์ไม่ว่าจะรายการไหนของวิทยุนะครับ มาเป็นพลังมาเป็นแรงบันดาลใจในการ เตรียมตัวในการที่จะทำตามเส้นทางความฝันของตัวเอง ให้สำเร็จต่อไปในอนาคต ครับผมพี่อยากฝากไว้ประมาณนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวสุพิชา ม่วงศรี นักศึกษาฝึกงานชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ คณะสังคมศาสตร์ ภาควิชารัฐศาสตร์ เอกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ กำลังฝึกงานอยู่ในกรมสนธิสัญญาและกฎหมาย ระหว่างวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 28 เมษายนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาเทววงศ์วโรปการ ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญของวงการกฎหมายระหว่างประเทศ และการต่างประเทศของไทย สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเทววงศ์วโรปการ ทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงการต่างประเทศ ตั้งแต่วันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2428 ขณะพระชันษา 27 ปี ถึงวันที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2466 ทรงเป็นเสนาบดีกระทรวงการต่างประเทศที่อายุน้อยที่สุด และอยู่ในตำแหน่งยาวนานถึง 38 ปี 16 วัน และในช่วงที่ดำรงตำแหน่งเสนาบดี คุณูปการที่สำคัญยิ่งของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาเทววงศ์วโรปการ คือการรักษาอธิปไตยของไทย ทรงจัดทำสนธิสัญญากับอังกฤษและฝรั่งเศส และทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับมหาอำนาจอื่น ๆ เช่น รัสเซีย เยอรมัน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้ทรงดำรงตำแหน่ง Private Secretary ฝรั่ง หรือราชเลขานุการฝ่ายต่างประเทศ ทำหน้าที่ดูแลงานต่างประเทศ ทรงมีบทบาทสำคัญด้านการทูต เป็นผู้เจรจาข้อพิพาทกับประเทศฝรั่งเศส ครั้งวิกฤตการณ์ ร.ศ. 112 ในวิกฤตการณ์ ร.ศ. 112 หรือในต่างประเทศเรียกว่า สงครามฝรั่งเศสสยาม เป็นความขัดแย้งระหว่างสาธารณรัฐฝรั่งเศส และราชอาณาจักรสยาม เหตุเริ่มในปีพุทธศักราช 2429 จากการอ้างอำนาจอธิปไตยเหนือพื้นที่ฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง หรือพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศลาวในปัจจุบัน มีหัวหอกสำคัญในการแสวงหาผลประโยชน์ของฝ่ายฝรั่งเศสในดินแดนลาวคือ โอกุสต์ ปาวี รองกงสุลฝรั่งเศสประจำนครหลวงพระบาง ได้ใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนของสยามที่ไม่สามารถดูแลหัวเมืองชายแดนได้ทั่วถึง เกิดการก่อกบฏในเวียดนามที่เกิดขึ้นเป็นระยะระยะ การปราบฮ่อซึ่งแตกพ่ายจากเหตุการณ์กบฏไท่ผิงในจีน และการทวีความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลสยามกับรัฐบาลฝรั่งเศสในกรุงปารีส โดยผลของวิกฤตการณ์ครั้งนี้ทำให้ฝ่ายไทยจำต้องยอมยกดินแดนลาวฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงให้แก่ฝรั่งเศส และนำไปสู่การสูญเสียดินแดนประเทศราชของไทยในเขมร และลาวที่เหลืออยู่ในเวลาต่อมาอีกด้วย นับเป็นการขยายอิทธิพลครั้งสำคัญครั้งหนึ่งของฝรั่งเศสในภูมิภาคอินโดจีน ซึ่งวิกฤตการณ์ครั้งนี้จบลงด้วยการลงนามในสนธิสัญญากรุงเทพ หรือสนธิสัญญาสันติภาพ เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2436 ซึ่งเป็นการทำสัญญาสงบศึกระหว่างรัฐบาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศส โดยสาระสำคัญของสนธิสัญญากรุงเทพ หรือสนธิสัญญาสันติภาพ เป็นข้อกำหนดที่ฝรั่งเศสตั้งขึ้นเอง เช่น ให้สยามยอมสละข้ออ้างทั้งปวงว่า มีกรรมสิทธิ์อยู่เหนือดินแดนทั่วไปทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง และบรรดาเกาะทั้งหลายในแม่น้ำนั้น ห้ามมิให้มีเรือติดอาวุธไว้ใช้ หรือเดินไปมาในน่านน้ำของทะเลสาบและของแม่น้ำโขง และลำน้ำที่แยกจากแม่น้ำโขง ไม่สร้างค่ายหรือที่ตั้งกองทหารไว้ในเมืองพระตะบอง และเมืองนครเสียมราฐ รวมทั้งบนฝั่งขวาแม่น้ำโขงในรัศมี 25 กิโลเมตร โดยให้บุคคลสัญชาติฝรั่งเศสก็ดี บุคคลในบังคับ หรือในการปกครองของฝรั่งเศสก็ดี จะไปมาหรือค้าขายได้โดยเสรี ขออารักขาเมืองจันทบุรี ให้ลงโทษบุคคลที่เป็นต้นเหตุแห่งการสูญเสียชีวิตของทหารฝรั่งเศสในคำม่วน โดยมีคนของฝรั่งเศสเข้าร่วมพิจารณาตัดสินด้วย และที่สำคัญ ในกรณีเกิดความยุ่งยากในการตีความของสัญญานี้ ให้ใช้ฉบับฝรั่งเศสเท่านั้น นอกจากนี้ สนธิสัญญาฉบับดังกล่าว ยังกำหนดให้สยามชดใช้ค่าเสียหายให้ฝรั่งเศส เป็นเงินจำนวน 3 ล้านฟรังก์ ตีเป็นเงินไทยประมาณ 1,560,000 บาทในสมัยนั้น บังคับให้รัฐบาลสยามยอมสละดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง ตลอดถึงเกาะแก่งในแม่น้ำโขงทั้งหมด เป็นพื้นที่ 143,000 ตารางกิโลเมตร และฝรั่งเศสได้ยึดเมืองจันทบุรีไว้ในอารักขานานกว่า 10 ปี ระหว่างปีพุทธศักราช 2436 ถึงพุทธศักราช 2447 จนกว่าสยามจะชดใช้ค่าเสียหายจนครบ ซึ่งผลจากกรณีพิพาทกับฝรั่งเศสครั้งนี้ทำให้สยามต้องเสียดินแดนเป็นครั้งที่สอง นับเป็นการเสียเนื้อที่ครั้งที่ใหญ่ที่สุดนั่นเองค่ะ ต่อมาจะพูดถึงบทบาทสำคัญของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเทววงศ์วโรปการ ทรงมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาภารกิจด้านการต่างประเทศหลายประการ อาทิ ทรงจัดและปรับปรุงรูปแบบกรมกองให้ทันสมัย ทรงเป็นผู้ทูลเสนอให้ตั้งทูตไทยไปประจำอยู่ในราชสำนักต่างประเทศเป็นครั้งแรก ไทยจึงเริ่มตั้งกงสุลขึ้นในอังกฤษเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2425 ต่อมาได้จัดตั้งในประเทศฝรั่งเศสและประเทศอื่นๆ ทำให้นานาประเทศเริ่มยกย่องเกียรติยศของประเทศไทย และจัดตั้งราชทูตมาประจำในเมืองไทยเป็นการตอบแทน ซึ่งการจัดตั้งต่างๆ เหล่านี้ล้วนมีกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายระหว่างประเทศทั้งสิ้น เช่น การจัดทำหนังสือสัญญา ซึ่งก็ทรงเป็นผู้เจรจาทำหนังสือแสดงทางไมตรีกับญี่ปุ่น ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้า พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาเทววงศ์วโรปการ ได้รับโปรดเกล้าให้เป็นนายกกรรมการตรวจร่างประมวลกฎหมาย ที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน และราชการในพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นประจำ ทรงจัดทำสนธิสัญญากับอังกฤษและฝรั่งเศส ทำให้ทรงได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางเกี่ยวกับการรักษาอธิปไตยของไทย สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเทววงศ์วโรปการ ทรงปรับปรุงระบบราชการของกระทรวงการต่างประเทศให้เหมือนกับบรรดาอารยประเทศ แบ่งส่วนราชการเป็นกองต่างๆตามภารกิจหน้าที่ เช่น กองกลาง กองการทูต กองการกงสุล กองการคดี กองการกฎหมาย กองเก็บหนังสือ กองแปล กองการบัญชี แผนกคนต่างประเทศ ทรงบริหารราชการแผ่นดินตลอดพระชนชีพ จากรัชกาลที่ 5 ถึงรัชกาลที่ 6 ทรงว่าราชการเป็นเสนาบดีกระทรวงการต่างประเทศ ทั้งในรัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 6 เป็นเวลา 37 ปี จนได้ชื่อว่าเป็นองค์บิดาแห่งการต่างประเทศของไทย และจากที่ได้ฟังภารกิจ ท่านผู้ฟังก็คงจะเห็นแล้วนะคะว่า กฎหมายระหว่างประเทศมีความสำคัญต่อการต่างประเทศเพียงใด จึงเรียกได้ว่า สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเทววงศ์วโรปการ ทรงเป็นนักกฎหมายระหว่างประเทศที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์ไทยค่ะ
จบไปแล้วสำหรับรายการในวันนี้ The International Lawyer ติดตามรายการครั้งต่อไปทางคลื่นวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ทุกวันพุธ เวลา 6:30 ถึง 7 โมง และทางช่องวิทยุ Saranrom ใน YouTube ติดตามองค์ความรู้และกิจกรรมดีๆ ของกรมสนธิสัญญาและกฎหมายทางเว็บไซต์ของเราที่ www.treaties.mfa.go.th ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe วิทยุ Saranrom และคอมเมนต์ให้กำลังใจเพื่อให้เราจัดทำเนื้อหาดีๆต่อไปนะคะ